สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของกีฬาซีเกมสำหรับเหรียญทองเหรียญแรกของทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันเทควันโดพุมเซ่ฟรีสไตล์หญิงเดี่ยวครับนาโนนี่เลยครับคว้าเหรียญทองเป็นที่เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ที่เราประเดิมเหรียญแรกได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับนาโนวัชรกุลลิ้มจิตรกรครับก็ลงแข่งแล้วก็ได้คะแนนไปสูงมากครับ เจ็ดจุดเก้าศูนย์ศูนย์ คะแนนนี่เป็นภาพจากการแข่งขันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณภาพจาก เอส เอ็ม เอ็ม สยามสปอร์ตมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับ ภาพสวยๆจากการแข่งขันกีฬาซีเกม สำหรับเทควันโดนี่ช่วงแรกๆก็จะเป็นการแข่งขันพุมเซ่ก่อนนะครับแล้วก็มีจะมีพุมเซ่ผสมบ้างมีเดี่ยวบ้างนี้ครับอันนี้ก็เป็นฟรีสไตล์เดี่ยวหญิงซึ่งเราก็ออกท่วงท่าได้แข็งแรงในกีฬาในกีฬาเทควันโดนี่ไม่ว่าจะเป็นภูมิเซ่หรือว่าประเภทต่อสู้เนี่ยเราก็เป็นเจ้าเหรียญทองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในแต่ละครั้งก็กวาดมาได้เยอะมาก อ่าก็เป็นภาพน่ารักน่ารักของน้องนาโนครับวัชรกุลลิ้มจิตรกร นี่ก็เป็นโค้ชเทควันโดภูมิเซ่ที่พาเทควันโดภูมิเซ่ของเรายิ่งใหญ่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดชื่อนายอน ถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยเพราะมีช่วงหนึ่งนายอนเธอก็ไม่อยู่นะครับแล้วก็กลับมาใหม่ ได้เหรียญแล้วก็ชูธงสวยๆครับแล้วก็วิ่งสักนิดนึง ท่วงท่าดูแข็งแรงเลยทีเดียวครับ นี่นะครับ <laughs> ถือว่าท่าสวยมากเลยทีเดียว ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ